ชนเผ่าเล่าเทิงบ้านตะนางเมืองเซโปนแขวงสวรรคเขตสอปปอเล่าขอขอบใจทีมงานวิถีเล่าที่ได้ออนไลน์คลิปวิดีโอนี้ส่งตรงจากสอปปล่าให้ที่เฮาไน้เบิ่งกันก็เป็นพอโรคระบาดพยาธิร้ายแท้ๆมือใดสิเมดไปจากโรคนี้เนาะเอาสู้ๆเด้อพี่น้องเด้อ มือนี้ทีมงานวิธีเล่าสิภาพวกเฮาเดินทางข้ามผู้ข้ามเขาเพอที่จะไปทีหมู่บา้านชาวเล่าเทิงที่อยู่ในเมืองเซโปนหมู่บ้านนี้ซือว่ามู่บ้านตะนางเป็นหมู่บ้านน้อยๆตั้งอยู่ทางผู้มี30บหลังคาเฮือนชาวบ้านที่นี่มีวิถีชีวิตที่เรียบงาย่บายสบายๆเอ็ดเอาจนผู้คนที่อาศัยอยู่ในเมืองหลวงหง่ๆยังต้องอิรากับวิถีชีวิตของชาวบ้านตะนาง ชีวิตที่บ่ต้องเลี้งรีบเพลอมีมีเจ้าน่ายมีมีมลูกน้องมีแต่ตัวเจ้าของนี่แหละที่เป็นน้ยเจ้าของอาชีพหลักๆของชาวบ้านแถวนี้กะเอดไฮเอสหน้าเอาสสวนเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูนี่ละและที่สำคัญก็คืออากาศดีมากๆ ชาวเล่าเทิงส่วนใหญ่สีวาภาษามอญเขมรซึ่งเป็นกลุ่มคนที่เชื้อวะเคยเป็นชนส่วนใหญ่ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้การแน่นอนเลยว่าวในอดีตอาณาจักรที่เรื่องอำนาจที่สุดเลยนะครับก็คืออาณาจักรของขอมโบรานนะฮะซึ่งมาในบริเวณนี้ในยุคก่อนประวัติศาสตร์แล้วปัจจุบันเล่าเทิงสิอาศัยอยู่ที่พื้นที่สูงของประเทศเลาวพอดีกเขา กามาเห็นวิถีชีวิตของคนในชนบทในเขตน,นี้แล้วพอเขาจะเข้าไปถามว่าชีวิตประจำวันของเขาเขาจาอยู่กินอะไรแ้เขาจะเข้าไปถามเลยเท่านผู้ชมเป็นอย่างกิน,นกเนาะต้มยงต้มเอี้ยนโอ้โอกําหอยอเห็นอะไรได้นี่ฮะน้ด้โอ,โอส้สะสะสะน้ำเหรอแล้วได้สม,ม้เน อมันส่วนมันส่วนแต่ละมื้อนี่ชีวิตประจำวันนี่ถ้าเจ้าเห็นอย่างปนเปิรักเรียกว่าไปให้ไปสวนบ่ทางให้ทางสวนบ่โอทางให้มันนี้ปู่ป่าได้หาได้ไหมชีวิตกัดไปอยู่กินอยู่เดย กินพักกินหนี้ไปนี่เนาะผมมีแนวหาเนาะผมมีเห็ดแนวหาปลูกพักปลูกหนี้ไปนี่ไงเนาะโอ้เลี้ยงครับเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นี่เนาะแต่ละมื้ออหมูไตแากเหมือนเนาะผมมีคนหมูได้ลูกจะคนเลย โอ้แม่นมน,นุษย์บริโอ้อันนี้ก็แม่นลูกไอยยังก็อ้ายซื้อ,อยังซื้อ,อยังฮะสำคัญสำคัญโอ้อันนี้แม่นเฮือนอ้ายสำคัญพนาะลูกของเพื่อนก็มีทั้งหมดน,นี่สิบคนผู้ดใดเป็นผู้กก,กนี่ผู้ดใดผู้กกลูกสาวบ่ได้ลูกสาวบ่ะ,มมอะอโอ้พนาะโอ้พูนเนาะทำผู้ชมย่างไปอาบน้ำแล้วอันนี้เระผู้ที่เท่าไหร่ผู้ที่สอง คนนี้เนาะที่สองไซส์ผู้สามอ่ะันนี้ว่าอ๋อเนั่นเป็นเมียของเพื่อนเนาะกำลังบีผมใหมลูกสาวอยูเอ่เออเอาเข้าใจได้เด้เอขอบใจขอบใจมันส่วนมนส่วนเดี๋ยวเราจะพาทำส้วมไปไทยทางด้านนี้เลย โอ้ตโลด,ดมาแล้วอันนี้ก็คือหมู่บ้านในชนบทนะท่านผู้ชมจะพาไปดูวิธีชีวิตของขเเ้าวเดินสาอาบน้ำนะท่านผู้ชมอันนี้มปนวิธีพื้นบ้านของขเเ้าเลยเนาะข้า บ้านเงอนของขาเจ้าโล้เห็นโคกแล้วท,ท่านผู้ชมอันนี้มันโคกเนาะตอนเช้าบอกข้าเจ้ามักต่ำอย่างคกโอ้ต่ำเข้าตอนแรกก็ต่ำเนาะบางแื่นก็นต่ำบางแื่นก็ไม่ต่ำเนาะ าท,ทางนู้รมจะถ่ายวิวอยู่ทางมุมสูงให้ทางผู้ชมได้เห็นบรรยากาศยามเล่งของหมู่บ้านบ้านอานางเนาะหมู่บ้านอานางน่นบ่บ้านตะนาเนาะขอโทษได้ลยทางผูม้มอันนี้เม่นบรรยากาศยามเล่งของหมู่บ้านตะนาเร <c oughs> าได้มีโอกาสก็เลยเด้เว <c oughs> เเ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 เยเเเเ เอ้ออะเด้อให้หูให้เด้อเรียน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 กันจะแถวจะแถวเอันหนึ่งสองโอเคมีเดี๋ยวคนเป็นตาหักตาซ่างแล้วข้าไปไว้อยู่งรถมาจนใน้รถมา บาดีแม่โอ้ <c oughs> อันนี้ <c oughs> แม่บริน,นัทเดี๋ยถามแม่แต,แต่แต่ละมื้อนี่แม่เห็ดเบียกเกี่ยวกับยังประกอบอาชียังทางให้ทางสวนบ่ะโอ้ <c oughs> <c oughs> แต่ละมือ้อทางให้ทางสวนเนาะ เอาไนยังอาอยู่นะผู้ชมอาสไปเราจะไ่ายความห่อาเล่นนะม้ทำผู้ชมดีบ้างบรมยากะอันนี้แม่นเพื่อนฟงมีถีลาวห้องเท่ๆเลยนะผู้ชมเนี่ยว่าอยู่ ในเฮือกจะมีสัตว์เลี้ยงเนาะอืองัวเวลาหลังคา,านเฮือกจะมีโคกกับสัสนะครับท่านมีโคกสตัตว์สำหรับโคกกระกสันนี่ไว้ตามเข้านะครับท่านไว้ตามเข้าในงานต้นเสาและต้นเลงเนาะนี่นสัตว์เลี้ยงของเพื่อนจะท่ายกมือสูงเงินงอยู่ทาง รเราจะพาลเลาะอะไรทัมโอ้เด็ดเดทั้งเห็นชุมไก่วันนี้มันย่างไก่ท,ทั้งมย่างไก่ไก่กระสิบกรสิอย่่ <c oughs> เด็กน้อยนี่ก็เจ้าก็มักอะท้ไหแนมผมเป็นแถวเลยผมอายุยกงมายมาังมเยิ้มเย่ อออันนี้สองไหูเรับเยมเยมเยมยมเออยู่กี่ไก่ได้อันหนึ่งสองโอเคหนึ่งสองโอเคโอ้มีแต่ภูเป็นต่หักแต่เพลงมาทำไมตองอันนี้ไม่นวิธีสนบทวิธีชาบ้านแท้ๆเลยนะครับ เจ้าแม่นชนเผ่าลาวเทิงเนาะเป็นชนเผ่าที่เราอยู่อาศัยอยู่ตามล่องแม่น้อยู่ตามสันพูสายพูเแต่เจาจะพุกเฮือนบ้านเฮือนนี่ตามล่องแม่น้ำเสวาอาศัยแม่น้ำนี่เป็นบ่นหล่อเลี้ยงหล่อเลี้ยงสิบนะคระับผู้ชมเวลาหลังค้าวห่านก็นกจะมีเป็ดมีไก่เนาะอันนี้ก็คือหมู่บ้านอางนะ เห็ดยังนอะลุงเห็ดฝาเฮือนเนาะโอ้อยากถามลุงว่าแต่ละมื้อนี่ในชีวิตประจำวันนี่ลุงประกอบอาชีพเห็ดยังแต่ละมื้อนี่เนาะคือเรบการทำมาหากินบ่แบบนี้นะหากินเนหากินเน้ได้ลุงเอออ้ายฉนอห้องอ้ายซะยังนุ่มอยู่ยังอร่อยอ่ายังเออ โอ้บหมีเนาะไปหากินนี่เลยแต่ละมื้อนี่ไปยืนทางพู้จะเข้ากล้องนะไปพู้ไปยืนทางหลังไปพูโฟจุดเตจุดเตจเออไปจุดเตจเอออะไรพวเออหมดเลยคือหาปูหาปลานี่พากันหาเนี่ยเลยดำปลาปะ ไปดำเนาะตามตามห้วยตัวนี้บ่โอ,ใอนะ้ใส่โมงเนาะใส่โมงอืมไปซ้อนผู้ซ้อนกาซ้อนอโอ้สะปูสะป่าปูพักเนาะปลูกพักเป็ดไก,ก่นี่ก็เลี้ยงบ่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่โอ้อันนี้เนะี่ยสีวิตประจำแลยวันนี้จะทาหัวทามีกนิดหนึ่งนะพ่ออัน เข้าสำหรับเข้าวนี่เข้าด้วยไซส์โคกต่ำวะไซส์โคกเนาะผม <c oughs> มีห้องสีหนึ่วะ <c oughs> อันนี้ก็เป็นหมู่อีกหมู่บ้านหนึ่งที่ว่าอยู่ในลาวหรือว่าเป็นหมู่บ้านที่ว่ายังคงรักษาความอุดมสมบูรณ์หรือว่ายังเป็นวิธีสนบทหรือว่าแบบการดำรงชีวิตแบบชาวบ้านหรือว่าแบบพื้นบ้านอยู่เนะาะทานผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าเด็กน้อยแต่ละคนนี่เนะาะก็คือบ้านเฮา ในสมัยก่อนก็คือปัจจุบันนะท่านผู้ชมเอาเข้าใจได้เด้อเข้าใจหลายเข้าใจหลายบันเสื่บันเสื่อมไทั้งหลไรทัหดใช่แล้วุมน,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 นะโอเคท่านผู้ชมในทีมงานผมห้าวก็ได้กลับแล้วผมก็ได้สัมภาษณ์หลายคนแล้วเนาะสิมาสัมภาษณ์ทางนี้ตื่นนี้ ไว้คำแรงๆก็จะมารัางซุ่มกันกลางหมูบ่บ้านโอเคท่านผู้ชมมาวันนี้คลิปนี้ก็สิขโจบไว้เพียงเท่านี้เนาะ แล้ถ้าว่าทางผู้ชมมักในทีมนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ที่กรมเฮาทางซ่องยูทูบทางซ่องวิจิราว่นะครับผู้ชมขอ,ขอบคุณท